ก็มีน้องผู้หนึ่งเพิ่นบอกมาว่าให้ฉันน่ะรีวิวตอนโตตุนเป็นโคลิกตอนช่วงสามเดือนให้ฟังแหน่เพราะว่าตอนนี้หนูกำลังเผชิญอยู่พี่หนูอยากรู้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรกเลยว่าดินแดนเป็นจังใดแน่
หนู หญิง
ฉันเว้าไปแล้วฉันสิบ่เว้าอีหยังเรื่องซ้ำๆเดิมๆอีกแล้วฉันบ่ได้มีเวลาขนาดนั้นให้ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆฉันค้านเว้าฉันค้านเธอเข้าใจบ่ว่าฉันค้านมื้อนี้ตื่นขึ้นมาก็จักอีหยังดอกฮ้องกรีดกรีดอยู่หญิงจักไห้หรือจักหัวแต่ว่าฮ้องกรีดอย่างเดียวแหมจักเป็นแนวใด <laughs> มื้อนี้อยากสิบอกว่านอนยาวๆเด้อเพราะว่าช่วงเช้านะนอนเกือบสามชั่วโมงช่วงแลงคือกันสองชั่วโมงครึ่งค่ะคันนอนยาวๆจังซี่นะหลังจากตื่นแล้วแม่สิพาเอาใส่รถเข็นหญิงเอ้ยนอนเล่นอยู่รถเข็นอารมณ์ดีบ่คักหลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่สี่โมงแลงมานี่ลูกสาวคนโตลูกสาวคนเดียวก็เลิกเรียนแล้วค่ะมาฮอดแม่นบ่วางในหัวแม่สอนการบ้านหนูหน่อยหญิงเอาจริงๆเว้าแล้วก็เว้าบุญบาปฉันน่ะให้ลูกฉันเรียนพิเศษหลังเลิกเรียนตลอดแม่นบ่เพื่อว่าหยังฉันสิบ่ได้สอนการบ้านมันแต่ว่ามื้อนี้นางบอกว่าคุณครูเขาติดธุระค่ะเขาบ่ได้สอนพิเศษอ้าวละบาดนี่แม่ก็ต้องเป็นคนสอนการบ้านหญิงตั้งแต่เกิดมาฉันบ่เคยสอนการบ้านคน <laughs> ป๊าดฉันเพิ่งรู้ได้หญิงว่าการสอนการบ้านลูกต้องนับหนึ่งถึงร้อยเป็นครั้งที่ล้านต้องหันใจเข้าหันใจออกแล้วก็ใจเย็นๆแล้วก็บอกว่าใจเย็นๆลูกกูลูกกูปึกคือกูคือกู <laughs> บ่ค่ะบ่แม่นเลยสำหรับน้องมิวนะตอนฉันสอนนะหญิงฉันสอนฉันบอกจังสันจังสี่มันหันมาเถียงฉันว่าแม่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่พะนะว่าเอาเออมันเป็นความลูกฉันว่าอีหลีแล้วสิไม่ให้ฉันสอนเห็นยังเอาฉันคิดว่าน้องมิวนางก็คงสิอยากมีแบบว่าโมเมนต์แบบว่าให้แม่สอนการบ้านแต่ที่ไหนได้แม่ปึกก็จะของค่ะ <laughs> การบ้านที่เฮ็ดมื้อนี้ก็คือแบบว่ามีเข็มนาฬิกามาแม่นบ่ให้เฮาบอกนั่นล่ะว่าแบบว่าอันนี้จักโมงจักยามแล้วจังซี่นะหญิงเอ้ยฉันบอกผิดบอกถูกลูกฉันนะว่าแม่อันนี้ไม่ใช่นะว่าซั่นว่าโตตุนหรือว่าเด็กชายดินแดนหรือว่าเด็กชายพลวัตนะหญิงอยากสิบอกว่าตั้งแต่เกิดจนฮอดเวลาสองอาทิตย์แม่นบ่ผมตัวให้แม่ตายใจครับผมกลายเป็นเด็กเลี้ยงง่ายบอกคักในสองอาทิตย์นั้นเพราะว่าหยังตีตอนนั้นแม่ผมเลี้ยงผมอยู่ห้องเซาครับอยู่ระยองบ่ให้บ่หยังเลยหญิงแบบว่าเอานอนก็นอนให้แค่พอยามอาบน้ำจังซั่นแหมบ่เกินสามนาทีคือแบบว่าจับใบนอนจังไดก็นอนจังซี่นะหิวก็แค่แบบเฮ็ดปากโดเดโดเดมากินแต่ว่าหลังจากนั้นหลังจากนั้นก็คือตอนเอากลับจากระยองมาขอนแก่นก็เป็นเวลาสิบสี่มื้อพอดีแม่นบ่สตาร์ทตั้งแต่มื้อแรกที่มาเลยค่ะสตาร์ทให้สตาร์ทให้ช่วงใดว่าติช่วงห้าโมงแลงจนมาฮอดสามทุ่มสิเป็นแบบนี้ซ้ำๆเดิมๆอยู่อาทิตย์นึงสิเป็นอยู่ประมาณ สี่ห้า มื้อก็คือบ่เป็นแค่สองมื้อจังซี่แหมแต่ว่าก็เป็นแบบเนี้ยอยู่เป็น สองสาม เดือนเลยให้แบบว่าฟังฟ้าฟังไฟบ่เอาอีหยังแล้วอีกอย่างยามมื้อเว้นบ่แม่นว่าบ่ให้เด้ก็ให้คือกันแต่ว่าบ่ได้ให้สาวยาวคือตอนช่วงหัวค่ำยามมื้อเว้นนี่สิให้แบบว่าว่างอูบ่ได้ต้องกวยตลอดเอาว่างไว้นี่ต้องให้ตื่นก็ให้ตดก็ให้ฮ้องอีหยังแบบว่าให้ตลอดแหมช่วงนั้นบอกเลยว่าแม่นี่ต้องใส่ความอดทนบ่คักพึ่งฮอดไสยส่งไสยศาสตร์พุ่นค่ะ <laughs> เอาจริงๆตอนช่วงสามเดือนนี่เกือบแล้วเกือบสิเป็นซึมเศร้าหลังคลอดพุ่นละเพราะว่าหยังตีก็เอาไปเปรียบเทียบกับลูกสาวคนโตไงเอาไปเปรียบเทียบกับน้องมิวว่านั่งเลี้ยงง่ายมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเมื่อยให้เฮาท้อแท้จังซี่แหมแบบว่าท้อแท้กับลูกชายคนนี้แต่ว่าเอาจริงๆเด้อในความเมื่อยในความท้อแท้โตตุนนางก็มีความน่ารักของนางมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเมื่อยแบบว่าเมื่อยแบบมีความสุขจังซี่นะแล้วก็มีลูกเพจหลายๆคนแบบว่าเว้าคอมเมนต์เข้ามาว่ายายเดี๋ยวสามเดือนสามเดือนไปแล้วมันก็สิเศร้ามันก็สิหายไปเองดอกเอาจริงๆตอนนั้นฉันบ่เชื่อฉันมองว่าเด็กน้อยงอแงมันก็งอแงตั้งแต่เกิดแล้วมันสิเป็นไปได้ติหญิงสิมันสิเศร้าแม่นบ่มันเป็นเรื่องจ้อจี้มากเลยเด้
และนี่
ตีหนึ่งตื่นขึ้นมาหยังนี่ได้ยินเสียงเครื่องปั๊มนมแม่ครับลุกขึ้นมาเล่นนำแม่ก็มาฮ้องมากรีดมาหัวได้หญิงบ่ให้แหมปัญหาคือถ้าฉันกลับไปเฮ็ดงานสิบ่ตื่นเวลานี้เวลาเดิมบ่แล้วย่าล่ะสิอยู่จังไดตื่นมาช่วงตีหนึ่ง
แต่ว่า เว้า
ถึงเรื่องเศร้าฮ้องไห้หลังสามเดือนแม่นบ่แล้วหลังจากนั้นก็คือฉันก็แบบว่าทนแล้วก็ประคับประคองกับอาการโคลิกลูกชายฉันแหมจนมันมีจุดเปลี่ยน
อด
จุดเปลี่ยนก็คือมื้อนั้นกับวันที่ยี่สิบสองนั่นล่ะจำได้เลยยี่สิบสองธันวาแม่นบ่พานางไปฉีดวัคซีนสองเข็มสองเดือนนั่นหลังจากฉีดวัคซีนกลับมางอแงค่ะเก่าๆค่ะมีไข้ก็ไข้อยู่ประมาณมื้อนึงหลังจากมื้อไข้มื้อนั้นแม่นบ่ตื่นยามมื้อเช้ามาอีกมื้อใหม่หญิงกลายเป็นคนละคนเลย
ละ
อาการที่บอกว่าให้ช่วงหกโมงแลงฮอดสามทุ่มหายเป็นปิกทิมบ่มีเลย แล้วก็เลี้ยงง่ายขึ้นตื่นขึ้นมาบ่มีไห้ค่ะ เอาว่างไว้ไสก็แบบว่าอยู่หันนอนเล่นอยู่ไสก็นอนเล่นอ้อแออ้อแอกับเอื้อยเพิ่นจังซี่นะก็สิมีงอแงแค่เฉพาะนางหิวแล้วก็นางง่วงนอนแค่นั้นแต่ว่าก็บ่ได้ไห้ค่ะอยากสิบอกว่าช่วงโคลิกสามเดือนนั้นโอ้ยเอาจริงๆเด้อไทเฮียนแต่ละคนนี่เครียดไปตามๆกันเลยล่ะคือแบบว่าจนบ่ได้คิดว่าลูกเจ้าของเป็นโคลิกได้หญิงจนคิดไปว่าลูกเจ้าของต้องเป็นเด็กน้อยเลี้ยงยากแน่เลยเป็นเด็กน้อยที่เอาแต่ใจแน่เลยใหญ่ขึ้นมาจังซี่นะหลายคนก็อาจสิบอกว่าโคลิกเกิดจากหยังวะติเกิดจากลูกท้องอืดเกิดจากลูกบ่สบายโตนั่นโน่นนี่แม่นบ่เอาจริงๆฉันเฮ็ดทุกอย่างแล้วค่ะจับเล่อนี่ว่าแม่นโอ้ยจับเล่อจับคักจับแน่ถ้ามาหาหอกมาหาหิงเปลี่ยนแพมเพิร์ดเหี่ยวตอนใดก็เปลี่ยนตอนนั้นมาหาหิงหาลังเทียยานเอาบ่อยู่แม่นบ่อุ้ยท่าหอนบานไฟค่ะตดอยู่เปดเปดอยู่แต่ว่าก็ไห้คือเก่าก็บอกแล้วไงไห้ก็ตดตดก็ไห้
นะ ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะฝ่าบ่เลี้ยงโคลิกต่อจ่ายค่าน้ำก่อนเดือนนี้ค่าน้ำสองร้อยห้าบาทเพราะว่ายังตีใส่น้ำเปลืองเปลืองเอาก็ซักผ้าซุมื้อเนาะซักผ้าคนน้อยนี่ล่ะ <laughs> คืออาการท้องอืดนะตัดไปได้เลยเพราะว่ายังตีเด็กน้อยมันสิท้องอืดมื้อซุมื้อเลยติหญิงสามเดือนน่ะแล้วอาการท้องอืดเป็นหยังคือต้องมาให้เวลาเดิมๆจากหกโมงจนฮอดสามทุ่มเกือบสิทุกมื้อในเวลาสามเดือนแล้วน้องเพิ่นก็ถามฉันมาอีกว่ามีวิธีแก้ปัญหาจังใดเอาจริงๆหญิงมันบ่มีวิธีใดแก้ดอกเพราะว่าหยังติบางคนก็บอกว่าให้อุ้มท่าซุปเปอร์มอกซุปเปอร์แมนอุ้มพาดโบกพาดบ้าฉันเฮ็ดเบิดแล้วบ่ว่าสิเปิดไดเป่าผมเปิดเพลงโฮซาดเปิดเสียงฝนตกเปิดเสียงเปิดก๊อกน้ำนั่นโน่นนี่เด็กชายดินแดนบ่เอาหยังจักอย่างผมบ่เอาหยังครับผมสิตั้งใจให้ให้อยู่อย่างเดียวให้อยู่แค่นั้นเดี๋ยวถึงเวลาสามทุ่มผมสิปิดสวิตช์แล้วก็นอนเองนั่นอีหลีแต่ว่าในความที่ว่าเลี้ยงยากมันก็ยังมีความโชคดีอยู่ก็คือเด็กชายดินแดนในสามเดือนนั้นนอนยาวค่ะหลังจากปิดสวิตช์สามทุ่มแล้วนางก็นอนยาวจนสอดเช้าจังซี่นะตื่นมากินนมแค่เดียวแค่ตอนตีหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่หลังคลอดที่มีภาวะลูกเป็นโคลิกคือจังเด็กชายดินแดนคือจังลูกชายฉันหญิงเอาจริงๆเด้อสู้กับมันเท่านั้นใส่ความอดทนแม่นี่ต้องอดทนหลายๆหลายๆแล้วก็ต้องใจเย็นๆเดี๋ยวเข้าสามเดือนเชื่อฉันนี่เขาสิเศร้าเองอยากสิบอกว่าซุมื้อนี้โตตุ้นนี่หลังจากผ่านช่วงสามเดือนมาแล้วนี่ง่ายบ่คักอาการโคลิกก็หายเป็นปลิดทิ้งแต่ว่าปัญหาคืออาการที่หนักใจกับคนไทเฮียนก็คือตอนนี้ออกจากบ้านบ่ได้บ่มักนั่งรถครับนั่งรถขึ้นนี่ไห้โลดบ่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นบ่บ้านใดเป็นมารีวิวให้ฉันฟังแหน่เฮ็ดจังได๋มันค่อยสิเซาจริงๆจนซุมื้อนี้นะบ่กล้าพาไปไสแล้วแต่ว่าเวลาเปิดกระจกแล้วมันบ่ไห้ได้หญิงสงสัยลูกฉันเมารถอีหลีพอมันวางใดหูบ่คะซั่นเด้อต่อไปนี้คันสิไปไสมาไสตัวตุ้นกับแม่มึงไปนั่งท้ายกระบะเด้อว่าซั่นว่า
เอา
<laughs>